และในที่สุดธนาคารที่มีขนาดยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในอเมริกา ตัดสินใจปลดพนักงานครึ่งพันคน และยังมีแนวโน้มว่าจะไม่รับพนักงานเพิ่มเพราะเศรษฐกิจมีอาการร่อแร่นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
จากเรื่องราวของจีนแล้วนี่นะครับผมว่าเราก็มาต่อกิจเรื่องหนึ่งต่อไปก็คือเรื่องของการปลดพนักงานโอ้โหนี่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า บอกแล้วฮะ ในที่สุดเนี่ยนะมันก็จะเข้าสู่ที่เรื่องกันว่าเศรษฐกิจจะถดถอยหรือไม่ถดถอยเมื่อมันก็จะดูตรงนี้ตรงที่ว่าจำนวนของคนว่างงาน ก็คืออัตราการว่างงานสูงแค่ไหน เอกชนลดการจ้างงานเป็นยังไง นะเอกชนมีการปลดพนักงานมากน้อยแค่ไหนนะครับและนี่แหละครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่กลับมาตอบได้ชัดเจนเลยครับว่าจากนี้ไปเนี่ยอาการอย่างนี้มันจะออกมาเรื่อยๆนะฮะและในที่สุดธนาคารที่มีขนาดยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในอเมริกาตัดสินใจปลดพนักงานครึ่งพันคน และยังมีแนวโน้มว่าจะไม่รับพนักงานเพิ่มเพราะเศรษฐกิจมีอาการร่อแร่นะครับ ใครที่ติดตามคุยกับบัญชามาตลอดนี่นะครับเราได้ประเมินสถานการณ์ของเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวเลขแนวโน้มมุมมองอัตราแลกเปลี่ยนการเคลื่อนย้ายเงินทุนการเร่งขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อสูงสุดแล้วหรือยังนะครับรวมไปถึงการส่งสัญญาณของบรรดาผู้กำกับนโยบายของดอกเบี้ยที่ทรงพลังที่สุดของโลกอย่างเช่นทางด้านอเมริกายุโรปยูโรแม้แต่ในบ้านเราก็แล้วแต่ซึ่งทุกคนก็จะนึกไปถึงคำว่าเศรษฐกิจถดถอยเวลาเราพูดถึงคำว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะในทางเทคนิคของอเมริกาก็คือติดลบกัน2ไตรมาสหรือว่า6เดือนเนี่ยไม่มี GDP เพิ่มขึ้นเลยจนกระทั่ง GDP เข้าสู่แดนลบและต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือกลุ่มยูโรหลังจากที่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านไปนี่นะครับธนาคารกลางกลุ่มยูโรก็ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ 0.75% จริงๆเนี่ยเขาขึ้น2ครั้งนะฮะครั้งแรกก็ขึ้น 0.5 และครั้งที่2 0.75 นับ2ครั้งติดเนี่ยคือ 1.25% ก็เท่ากับว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ไม่เคยทำอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็มีการประเมินแล้วครับว่ารอบต่อไปของธนาคารกลางยูโรก็จะขึ้นอีก 0.75 ซึ่งถ้าขึ้นอย่างนี้นี่นะครับนี่ก็เป็นฝั่งประเทศที่19ประเทศที่ใช้เงินยูโรเนี่ยขึ้นแบบแรงและเร็วอย่างมากๆนะก็และมีการทำนายต่อไปด้วยว่าจะเข้าสู่ถดถอยสหราชอาณาจักรเตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเหมือนกันนะครับพอดีมาเจองานในพระราชพิธี พระศพของ ควีนอลิซาเบธที่2ก็เลยต้องเลื่อนวันประชุมของแบงก์ชาติอังกฤษออกไปอีกระยะหนึ่งก็เลยยังไม่ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องขึ้นแน่นอนเพราะว่า เงินเฟ้อในสหราชอาณาจักรถูกคาดการณ์ว่าจะขึ้นถึง 22% ในปีหน้าทีนี้ด้วยความที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับพอมันขึ้นดอกเบี้ยเพื่อแก้เงินเฟ้อ ต้นทุนของผู้ประกอบการขึ้นสูงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นธนาคารก็แล้วแต่และในที่สุดเนี่ยนะครับธนาคารซึ่งเป็นสถาบันการเงินที่มีมานานของอเมริกาเนี่ยก็เป็น ธนาคารแบรนด์ล่าสุดต้องใช้คำนี้ ที่ตัดสินใจปลดพนักงาน Goldman Sachs Goldman Sachs เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยรู้จักกันดีครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการข่าวเศรษฐกิจวงการเศรษฐกิจการเงินการลงทุนเป็นนักเทรดนักลงทุนอะไรก็แต่จะรู้จักชื่อธนาคารนี้ดี ถือว่าเป็นธนาคารพาณิชย์แบบลำดับต้นๆของอเมริกาที่มีชื่อเสียงอย่างมากๆเลยนะฮะผลปรากฏว่าธนาคาร Goldman Sachs ได้ประกาศครับว่าจะมีการปลดพนักงานอย่างน้อย 500 คน แล้วภายในสัปดาห์หน้าเลยนะฮะไม่ต้องรอกันเลยนี่นะครับไม่ว่าต้องเข้าคิวอะไรก็แล้วแต่เลยนะฮะการปลด 500 คนในสัปดาห์หน้านี่นะครับจากพนักงานในช่วงสิ้นไตรมาสที่ 2 ของ Goldman Sachs ที่มีพนักงานทั้งหมด 47,000 คน คือเขาบอกว่าธนาคาร Goldman Sachs ในแต่ละปีเนี่ยจะมีการควบคุมต้นทุน และจะมีการลดค่าใช้จ่ายในแต่ละปีอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้าในแง่ลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการต้องให้พนักงานออกหรือปลดพนักงานออกแบบปีปีหนึ่งเฉพาะส่วนนี้นะจะมีการปลดพนักงานประมาณ 1-5% ในแต่ละปีนะครับแต่ปรากฏว่าอันเนี้ยถ้าตีแบบปลดต่ำสุด 1% ก็แสดงว่างวดเนี่ยเจอแน่ 500 คน จากทั้งหมด 47,000 คนเป็นตัวเลขที่ประมาณการใกล้เคียงกันนะครับ Goldman Sachs บอกอย่างนี้เลยครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะที่จำเป็นต้องลดต้นทุน และต้องปลดพนักงานสูงถึง 500 กว่าคนเนี่ยเนื่องจากว่าธุรกิจที่เขามีความชำนาญสูงมากๆเลยที่เรียกกันว่าวานิชธนกิจหรือ investment banking business คือธุรกิจอะไรทราบไหมฮะธุรกิจที่เอาพวกธุรกิจของเอกชนเนี่ยที่ต้องการจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กสหรัฐหรืออาจจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ไหนก็แล้วแต่ของโลกก็ได้ ซึ่ง Goldman Sachs เนี่ยให้บริการครอบคลุมอยู่เนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีจำนวนของเอกชนที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นปีนี้ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ก็กังวลแหละครับ เพราะว่ามันเป็นปีที่แบบว่าท่านผู้ชมติดตามข่าวจะทราบใช่ไหมฮะว่าดัชนีหุ้นดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 ของตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐเนี่ยสุดผันผวนจริงๆในปีนี้ทำมาทำไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะขึ้นมา 3 วันติดได้ร่วมๆเกือบประมาณ 300-400 จุดสะสมเนี่ยนะฮะก็ยังไม่พ้นสภาวะที่เรียกกันว่าตลาดหมีในบางดัชนี และก็ยังไม่พ้นกับสภาวะที่เรียกว่าปรับฐานสมบูรณ์แบบที่ว่าลงมา 10% ของ 3 ดัชนี แล้วก็ยังมีขึ้นขึ้นลงลงแต่ละวันเนี่ยด้วยความกลัวเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยและเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไม่สุดสักทีนะครับก็เลยทำให้ธุรกิจที่อยากจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐนั้นไม่เยอะเลยครับเมื่อไม่เยอะก็ทำให้ผลประกอบการของ Goldman Sachs นั้นไม่ดีครับปรากฏว่านะฮะ ในช่วงของสิ้นไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านไปนี่นะครับรายได้ของธนาคาร Goldman Sachs รายได้นะ revenue นี่นะฮะติดลบ 40% ซึ่งคาดการณ์ว่าจะติดลบ 4% ใน 40% ในสิ้นปีนี้นะครับหลังจากสิ้นสุดไตรมาสที่ 2พอมาดูผลประกอบการไตรมาสที่2เนี่ยนะครับปรากฏว่ารายได้ที่เอาบริษัทเนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กเนี่ยนะครับติดลบถึง 41% นี่คือสิ้นไตรมาสที่2นะฮะแล้วผลกำไรจนถึงสิ้นไตรมาสที่2ก็ติดลบถึง 48% โอ้โห คือเรียกว่ากำไรนี่หายไปเกือบจะครึ่งต่อครึ่งเนี่ยนะฮะจนในที่สุดเนี่ยนะครับจำเป็นต้องลดต้นทุนและก็อยู่แล้วครับว่าสไตล์ของบริษัทสัญชาติอเมริกันหรือโลกตะวันตกเนี่ยลดต้นทุนมาก่อนเลยครับในสภาวะที่เป็นอย่างนี้นะครับและนั่นก็เลยสะท้อนไปถึงราคาหุ้นของธนาคาร Goldman Sachs ปรากฏว่านับตั้งแต่ต้นปีนี้หุ้นธนาคาร Goldman Sachs ติดลบ 10% ครับและถ้านับเทียบกับเมื่อปีที่ผ่านมาตอนนี้หุ้น Goldman Sachs ก็ไม่ได้โงหัวขึ้นมาเลยนะฮะลบ 15% ด้วยกันนะครับ ดังนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งธนาคารล่าสุดที่ประกาศออกมา ก่อนหน้านี้เนี่ย มีธนาคารสัญชาติอเมริกันหลายแห่ง ที่ประกาศตัดสินใจต้องปลดคน เช่น ธนาคารอะไรฮะ Wells Fargo นะธนาคารอะไรฮะ Bank of America ธนาคารอะไรครับ Merrill Lynch พวกนี้เป็นยักษ์ธนาคารแบรนด์ดังๆในอเมริกาทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ยังไม่นับรวมกับธนาคารสัญชาติอื่นที่อยู่ในยุโรปนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Credit Suisse หรือ UBS AG อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมีข่าวการเริ่มจะทยอยปลดพนักงานออกมาแล้ว ถึงได้บอกครับว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจแบบดั้งเดิม อย่างเช่นพวกค้าปลีกค้าส่งนะฮะธนาคารสถาบันการเงิน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัท consultant อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้บริษัท IT เทคโนโลยีเนี่ยทยอยลงมาแล้วปลดลงมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ ด้วยเหตุผลอย่างที่บอกครับ ความตกต่ำของภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งกระทบไปถึงแม้แต่ธุรกิจเอกชนที่อยากจะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็ทำให้รายได้ของบรรดาธุรกิจธนาคารวาณิชธนกิจนั้นไม่ได้มาเลย และกำไรยังหายอีกต่างหาก และสิ่งสำคัญที่สุดต่อไปก็จะพบว่ายิ่งเข้าสู่ภาวะของการถดถอยในโลกแท้จริง ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิด มันเกิดแล้วในแง่ถดถอยทางเทคนิค แล้วพอโลกแท้จริงนั่นหมายความว่าอะไรทราบไหมฮะ คนเดินเตะฝุ่นกันมากยิ่งขึ้น จำนวนของอัตราการว่างงานที่ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ในอเมริกาตอนนี้ก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ต่ำสุดต่อไปอีกแล้วนะครับ พวกนี้จะเป็นตัวสะท้อนเลยครับว่านั่นคือภาวะถดถอยในโลกแห่งความเป็นจริงจะเกิดขึ้นนะครับ